แต่ละอาให้เขาไปหาได้แล้ว <c oughs> เอาละ่ะไหมขอดูฟันหน่อยนะคัมหนูเป็นริรลนย่ญญญาจอมหัวจักอาม,มาซอนและิรัน่ญญาก็เป็นปลาเหมือนของขวัญของเธอ,อ<า>โอ้ยโถเอ้ยเจ้าปีกแด๊ดชักเด็ด ไปไหนมาหน้าลืมของขวัญอีกันไว้ในรถนงีจะเอาหน้าไปเอาให้นะเขายังไม่ตายเขาไม่ตายเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาต้องแกล้งตายอ่ะเขาจะได้ถูกทิ้งลงชักโครกไงแล้วจะได้ออกกันจากที่นี่เขาถูกชักโครกไอ้เปียกหัวแหลมดีนี่ออไม่อย่าทิ้งลงถังนะลิโมทถอดเฮ้ยเฮ้ยถ้าพอเขาแล้วไหนนีโมเขาอยู่ไหนหมอฟันหมอฟันอยู่นั่นน่ะอะไรนะหมอฟันอะไรเหรอ ้าเข,าข้ามาไม่ได้โอยต้องเข้าได้นั่นมันระวังระวังอยู่นิ่นๆ่นิ่นี่น่น่อยู่นิ่นๆ่นิ่นี่ไว้ค่อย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 เอิ่นิม่นี่นี่นะกมาเป็นไรนะฉันไม่ทำอะไรักหรอก นิโมโอน่าสงสารได้ตัวละฉันเฉี<า>ยสินิโมพ่อเหรอเฮ้ยอ,<า>ออกไปเลยห้าไปอีกนะพ่อฮนะอปลาหน้อยปลาหน้อยตื่นเร็วตื่นสิโอ้อยเร็วขึ้นอนยอดเขาวันหอกการุกกี้ทำไมไม่ยอมตื่นละ่ะเร็วสิรอด เริลาน้อยออกไสัตว์พวกนี้บ้ากันไปหมดแล้วช่วยเบิร์นกระโหลกสทีสิเ้ียวอบนแจ็คเบดฝากหวัดดีพ่อนายด้วยนะ เขานี้ได้ดีใ <laughs> จจังเลยเ <c oughs> ขาคงไปโลดแล้วนะเกลหายห่วงได้ท่อน้ำทิ้งต่อลงทะเลทั้งนั้นแห <c oughs> ละ